ทักทายสวัสดีพี่น้อง สาวสว่างกับมาอีกเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วจ้า มือนี่ก็มาพร้อมกระเป๋าฝีมือคุณยายได้มือนี่พี่น้องจ้าโซ่กระเป๋ากัน <laughs> กระเป๋าฝีมือคุณยาย ลูกปัดพี่น้อง มันเป็นลูกปัด โซ่โซ่กระเป๋าคุณยายกัน ฝีมือคุณยายแต่พศอัน แต่พศสี่สิบ สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่แหละพี่น้องนี่กระเป๋าลูกปัด อ่ะมาพร้อมกระเป๋าคุณยายมานี่ ทรงทรงหวานแหววพี่น้องมันบ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้องเอ้ยหวานแหวว <laughs> มาเหมือนเก่าเช่นเดิมพี่น้องมือนี่ได้มานั่งอยู่แก่นี่ได้มือนี่ นั่งอยู่แก่ต้นไม้ทั้งพี่ เพิ่นกำลังปรับปรุงอันอาคารอยู่พี่น้อง สาวสว่างอันได้มานั่งกินอยู่มุมพี่มื้อนี้ ฟังกระพุ่นอันสหกรณ์เขาเจ้าอัน เช็คสต็อกว่าซั่นเพิ่นเลยมาเปิดสหกรณ์น้อยอยู่ฟังอันอาคารนี่พี่น้อง มาเด้อกินโจ๊กกับสาวสว่าง <laughs> สาวสว่างก็เลยก็เลยได้โจ๊ก ก็เลยเลยสิกินโจ๊กกับอันไข่ต้มพี่น้องมาเด้อ <laughs>
เมื่อวาน
เอฟ ซี ผู้ติดตามสาวสว่างจ้า
เมื่อวานนี่แกงเห็ดขมบ่
จ้าเฮ็ดเพิงขมอาจารย์
แซ่บอยู่เดะเนาะเห็ดอุลัว
แซบแซบอยู่อาจารย์ร้านเอามาฝากแต่อำเภอพิบูลรักษ์ โอ้ย เอฟ ซี โตยงเลยพี่น้อง อันอาจารย์เพิ่นมา ศูนย์ฟอกไตคือกันพี่น้อง เพิ่นมาทักสาวสว่างเพิ่นไปหากินข้าวเพิ่นมารอบสองเพิ่นมาแต่เช้าพี่น้อง โอ้โจกมือนี่ ทรงอันนี้พี่น้องเข้มข้น <laughs> ซิมมึงโจกกันพี่น้อง แม่ค้าแม่ขายบ่ค่อยมีพี่น้องเลยวันอาทิตย์มื้อนี้ ภาพบรรยากาศ หกโมงพี่น้องบ่แดด สาวสว่างก็ได้ไข่ต้มมาสองหน่วยพี่น้อง มีหยังก็กินเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยได้พายกระเป๋า กระเป๋าลูกปัดของคุณยาย อืม กินโจ๊กเด้อพี่น้องเด้อ คือฝนสิตกพี่น้องมืดครึ้ม ภาพบรรยากาศ เสาร์อาทิตย์อันแม่ค้าแม่ขายวันเสาร์นี่มาอยู่ แต่ว่า วันอาทิตย์นี่ บ่ค่อยมาแม่ค้าก็ได้ สำบายกันดีสุผู้สุคนอยู่ดอกเนาะพี่น้องเฮาเนาะ พากันได้หยังกินเช้าแน่เนาะพี่น้อง แต่เช้าแต่เช้าโพดเนาะพี่น้อง <coughs> ตื่นแต่ดึกก็หิวแต่ดึก มีหยังก็กินไปพี่น้องจ้า วันอาทิตย์แม่ค้าบ่มาขาย คุณยายมูลก็ได้อั่น คุณยายมูลก็ได้อั่น อบอัน อบส้มหมูพี่น้อง กับอันไข่ต้ม <coughs> บ่ส้มปานใดดอกพี่น้องพอดีแซ่บ สาวสว่างก็อบแต่เช้าพู้น กับไข่ดาว เฮ็ดไข่ดาวให้ตาจื้น สาวสว่างก็ต้มไข่ กับยาย พากันกินไข่ต้มพี่น้อง <laughs> ง่ายๆ กินง่ายๆพี่น้อง เมื่อกลับไปนี่ก็สิแม่น หมกหน่อไม้ล่ะพี่น้อง ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศ อยู่ข้างตึกเก่าพี่น้องเพิ่นกำลังปรับปรุงเป็นอันศูนย์ฟอกไตพี่น้อง กับกระเป๋าคุณยายมูล <laughs> โชว์ฝีมือคุณยายกัน สาวสว่างยังเฮ็ดบ่เก่งเท่าแม่ปานใดเดะ คุณยายมูล เลาเฮ็ดอั่นกระเป๋างามเดะแม่สาวสว่าง สาวสว่างก็ถักก็มีอยู่ เป็นถักกระเป๋าก็ก็ได้ถักอยู่ อันปัดลูกปัดนี่บ่ได้เฮ็ดนำเลา เลาก็มีก็มีอาจารย์มีครูบาสอนเดะพี่น้องบ่แม่นเลาเฮ็ดเป็นเดะ เราก็ไปซื้อลูกปัดนำเพิ่นเพิ่นก็สอนวิธีวิธีถักกระเป๋าพี่น้อง ไปซื้อไปซื้อด้ายถักกระเป๋านำเพิ่นแล้วบัดนี้ก็อั่น เพิ่นก็บอกสอนวิธีวิธีถักลายนั้นลายนี้หั้นนะ เช้าก็ทอดไข่ ทอดไข่ดาวให้ ให้อ้าย กับอัน กับอบอัน ส้มหมูพี่น้อง ส่วนสิกลับเมือบ้านก็สิบเอ็ดโมงพู้นล่ะพี่น้อง นู่นนี่นั่น พอได้พูดได้คุยกับพี่กับน้องเนาะเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ได้ ก็ ดีใจอยู่มีโอกาสได้มาพูดมาคุยกับพี่กับน้องเฮา มีหยังเฮาก็ได้เว้าได้คุยนะพี่น้องมันอาจสิมีแต่ อันการใช้ชีวิตเดิมๆเด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าฟ้าวเบื่อกัน <laughs> เข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะชีวิตเฮา มันก็ แต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่คือกัน การใช้ชีวิตแต่ละคนแต่ละคนก็บ่คือกันพี่น้อง เห็นเขาทอดไก่ก็อยากกินเด้บัดนี้ <laughs> แม่ค้าไก่ทอดมาอยู่มื้อนี้ โอ้ย กินไก่ทอดก็แซ่บอยู่เดะพี่น้อง คันมันมันมันของมันมันเนาะกรอบๆเนาะพี่น้อง ก็บ่อยากกินปานใดดอก มันคล้ายๆไก่ เค เอฟ ซี นะพี่น้องมันกรอบๆดีแต่ว่า ย้านข้างในมันบ่สุกอยู่ จั่งหนึ่งก็ได้ มันผัดแซ่บเด้ เขาปรุงกรุบกรอบแหน่ อันก็ทอด ทอดกรอบมันผัดแซ่บนะพี่น้อง หมอก็แฮ่งห้าม <laughs> รสหวานมันเค็ม อองลองแองแลงขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คน คนอ้วนง่ายเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> คนเจ้าเนื้อ คนเตี้ย <laughs> แต่เป็นอัน แต่เป็นเด็กน้อย แต่เป็นผู้สาวก็จ่อยอยู่ อายุสี่สิบห้าสิบเข้ามาแล้วก็เจ้าเนื้อแล้วบัดนี้ ระบบเผาผลาญมันก็บ่คือแต่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ คอเลสเตอรอลนี่แหล้วก็มันนี่พี่น้องเอ้ย คันนั้นเฮาอ้วนหลายผัดเจ็บแข้งเจ็บขา มันมาหาแต่หมออะไรสาวสว่างก็เลยบ่อยากมาปานใดพี่น้อง เอื้อยสาวสว่างก็แปดสิบเอ็ดพี่น้อง น้ำหนัก หมอให้ลดเด้ แต่ว่าเราบ่มีเบาหวานดอก มื้อนี้เว้า เว้าถึงเอื้อยกัน <laughs> เราบ่มีเบาหวานพี่น้อง แต่ว่าคอเลสเตอรอลนี่ติล่ะ มัน มันเริ่มแล้ว เพราะว่าเราอั่นเริ่มน้ำหนักโตหลาย อั่น คอเลสเตอรอลมันก็สิอั่น ก็สิเพิ่มขึ้นตามเรากิน กินข้าวเนาะ เขาให้ เขาให้งดหวานมันเค็มมันก็ยัง ก็ยังแซ่บหั้นนะพี่น้อง กินข้าวแซ่บเลาก็ห้าสิบเท่าใด ห้าสิบหกนี่ล่ะ เอื้อยสาวสว่าง เลาเป็นเอื้อยสาวสว่างอยู่หกปี ต่อสู้เนาะพี่น้องเนาะ สู้กับตัวเอง กับโรคกับภัย มัน มันมาจั่งซี้แหละมันก็เห็นความสำคัญพี่น้อง <laughs> สุขภาพ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆอยู่พี่น้องเอ้ย เขามาให้กำลังใจดีอยู่ ทั้งต่างประเทศก็มาเด้อพี่น้อง <laughs> ต่างประเทศก็เข้ามาติดตามสาวสว่าง สาวสว่างก็ติดตามเพิ่นอยู่ ก็ฟังภาษาบ่รู้เรื่องดอก ก็แต่ว่าก็เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นอยู่ อันทุกคนนั่นละที่เข้ามาติดตามสาวสว่างก็สิกดเบิ่ง คันเพิ่นมีช่องของเพิ่นสาวสว่างก็สิ ก็สิติดตามเพิ่นคือกันพี่น้อง ก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นเรื่องที่ดีพี่น้อง ก็เพิ่นก็มีคอนเทนต์นั่นนี่นู่น ก็แล้วแต่แต่ละคนเนาะพี่น้อง ก็บ่ว่า ก็บ่ว่ากันพี่น้อง มันแต่ละคนก็ ก็แต่ละอัน แตกต่างกันน่ะนะ แตกต่างกันไปในในชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างกะนี่ละก็เป็นชีวิตที่เรียบง่ายพี่น้องเอ้ย เฮาก็ใช้ชีวิตจั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เป็นจั่งซี้ ก็ ก็แล้วแต่เนาะ เพิ่นก็ อั่น ตามที่เฮาลงไปนี่ล่ะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องอยู่ เพิ่นก็เข้าใจนะ <laughs> ก็เข้าใจกันหมดซุคนนี่ล่ะ เพียงแต่ว่าก็ ก็เบิ่งกันไปหั้นนะพี่น้อง ก็เบิ่งกันไป ติดตามกันไป บ่มีอิหยังพี่น้อง ก็ธรรมดาเรานี่ล่ะ การเจ็บการป่วยก็ต้องรักษาพี่น้อง บ่แม่นมีแต่เราดอก ทั่วโลก <laughs> เพียงแต่บางคนเพิ่นก็บ่ได้มีโอกาส อั่น อั่น ได้เปิดช่องได้มาพูดมาคุยจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าก็การใช้ชีวิตก็คือกันนั่นล่ะ อันนี้เรา เราได้มี ได้มี พี่น้องเรามาติดตามรับชม ได้มีโอกาส ก็ เราก็ อั่น ก็ได้พูดได้คุยกันนะพี่น้อง พากันไปหาซื้อแนวอยากแนวกิน <laughs> มีอยู่เจ้าหนึ่งมาขายแล้วอยู่หั้น ข้างโรงบาล ผู้นอนก็นอนพี่น้อง ตื่นแต่เช้า มื้อนี้สาวสว่างก็ตื่นแต่เช้าเดะ ตีสองครึ่งมื้อนี้ ก็แมวสาว แมวเหมียวสาวสว่างกาฟิวอะมันถูกกัด แต่ว่ามันก็สิเซาแล้วล่ะพี่น้อง มันก็อาการดีอยู่ กินข้าวอยู่ กินข้าวแล้วก็ย่างได้ แล้วก็กินข้าวกินน้ำอยู่ สาวสว่างก็ใส่ยาให้ มันเป็นแมวเด็กน้อยเนาะ มันก็ไปหาเล่นตามมันล่ะ แต่ว่าฉีดยาวัคซีนอยู่พี่น้อง ฉีดยาวัคซีนให้อยู่ วัคซีนป้องกันนั่นพิษสุนัขบ้า เทศบาลเพิ่นออกมาฉีดให้ แต่เดือนนั้นเมษาพู้นล่ะพี่น้อง ก็เลยได้ตื่นแต่เช้ามา นึ่งข้าวนึ่งน้ำเฮ็ดแนวกินให้ยาย แล้วเลยก็เลย อั่น อั่นใส่แผลให้ยาย เอ้ย ให้ อั่น แมวเช็ดตัวให้แมวเหมียวสาวสว่าง แล้วก็ อั่น ยำข้าวใส่ปลาให้กิน มันก็กินอยู่พี่น้อง ก็เลยบริบาลอยู่ว่าเถาะไป ปูผ้าให้นอนก็ไปซักเปลี่ยนซุมื้อ ก็คือ มันก็ยังอยู่ในระหว่างรักษาแผลนะพี่น้อง ก็มันก็แผลแห้งแล้วล่ะ เริ่มแห้งแล้วล่ะ ก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็เลยได้ตื่นแต่เช้า อั่น ตื่นก่อน <laughs> สามสิบนาที ให้เวลากับแมวเหมียวนำ อั่น เลี้ยงปล่อยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เลี้ยง อั่น บ่ได้เลี้ยงแบบ มันเป็นแมวบ้าน แมวพื้นบ้านเรานะพี่น้อง ก็เลี้ยงปล่อย แต่ว่า อั่น ยามกลางคืนบ่ปล่อย ยามกลางวันก็ปล่อยให้ไปอยู่ ยามบ่ายบ่ายยามหยังก็เอิ้นเข้าเรือนซี้นะพี่น้อง ฉีดยาป้องกันให้อยู่ บ่มีหยังดอก <coughs> มันก็ของสิ่งของ อั่น ในเรือนสาวสว่างหลายพี่น้องเอ้ย ก็มีแมวไว้เนาะ ก็บ่มีหนูเดะล่ะ มีแมว มีแมวอยู่สองตัว ตัวหนึ่งมันเฒ่าพี่น้อง แต่ พ.ศ. สี่สิบเจ็ดพู้น อีกตัวหนึ่งนี่มันยัง ยังเด็กน้อยอยู่ ของก็สี่ปี ก็พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ สัพเพเหระ ก็บ่มีอิหยังสาระปานใด <laughs> ก็บ่มีสาระปานใดพี่น้อง ก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะ อยู่ไปตาม ตามอัตภาพตัวเองว่าเถาะไป มีอันใดช่วย ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน <laughs> มีอันใดช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปเนาะพี่น้อง กินนั่นกินนี่ก็เริ่มน้ำหนัก สาวสว่างก็ได้ฉีดยาวัคซีนเด้ ไปอบรมกับคุณหมอ มื้อวันศุกร์ ป้องกันไข้หวัดใหญ่พี่น้อง ตื่นแต่เช้ามื้อนี้ทรงอันนี้อยู่ ตาบ่แจ้งปานใด <laughs> ตาบ่แจ้งปานใด มันทรงตื่นแต่เช้า คันแดดออกแหน่นี่แฮ่งสิอยากนอนพี่น้อง ก็พูดคุยกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เหมือนเก่าเช่นเดิม สาวสว่างนี่ล่ะ มันก็เป็น อั่น เป็นนี่ล่ะ เป็น เป็นชีวิต <laughs> เป็นชีวิตพี่น้อง ยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งยายอยู่ วานก่อนนี่เพิ่น เพิ่นนั่นท้องเสียพี่น้อง ใส่แพมเพิร์สเพิ่นเลย อั่นถ่ายอยู่คาเครื่อง เครื่องฟอก แต่ว่ากินยาฆ่าเชื้อ กินยาหมอเอาให้อยู่ มีกินยา ธาตุน้ำขาว ก็ไคแหน่แล้วล่ะพี่น้อง เว้าใหม่คือใหม่แต่วันพฤหัสพู้น ก็สิเข้าไปส่องเบิ่งอีกอยู่ ให้กินแต่แต่ไข่ กินข้าวสวยข้าวเจ้า กินปิ้งปลา กินแบบ กินแบบคะลำแหน่หั้นนะพี่น้อง เออคะลำตาม ตามโรคตามภัยว่าซั่น ว่าเข้าไป เป็นสะลึมสะลืออยากนอนพี่น้อง อากาศเย็นเย็น หมู่เขาพากันนอน สาวสว่างบ่นอน สาวสว่างก็บ่นอน หมู่เขาเจ้าพากันนั่นนอนเดะ มันมีโซฟา มีหม้องอั่นรับรองอยู่ มีหม้องรับรองอั่นญาติผู้ป่วยนะพี่น้อง สาวสว่างหั้น หั้นบ่นอน แม่ชีก็เมือแล้ว แม่ชีก็ได้ เพิ่นฟ้าวเมือมันสิเข้าพรรษา พฤหัสหน้านี่ เพิ่นก็สิเตรียมแต่งอันนั้นอันนี้แหน่ ลูกเต้าเพิ่นอาจสิลงมาแต่กรุงเทพ ทำบุญดีอยู่คุณแม่ชี เพิ่นหั้นบ่ค่อยได้มาสว่างมาแต่หาหมอพี่น้อง ก็ทำบุญพู้นแหน่พี้แหน่นั่นล่ะ ไปกินไปทานเนาะพี่น้องเนาะ สาวสว่างก็ คันมัน ตรงกับมื้อ <coughs> สาวสว่างมาอั่นพายายมาโรงบาลก็ ก็บ่ได้ไปเดะพี่น้อง จังหันจังเพล หั้นแต่ว่า อ้ายกับเอื้อยไพก็ไปอยู่ ลางเทื่อก็ฝาก ฝากอั่นกับข้าวกับน้ำไปพี่น้อง เอ้า สาวสว่างก็พอได้พูดได้คุยพี่น้อง ได้เว้าไปก็สำบายดี <laughs> ได้พูดได้คุยไปก็สำบายดีอยู่ มันได้เว้า ตามเจ้าของอยากอั่น อยากเฮ็ดคลิปนี่ล่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดก็ได้ ฝากอั่น กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องจ๋า อาจสิบ่มีหยังหวือหวา บ่ได้มีอิหยัง เป็นประโยชน์ปานใดก็ มันก็เป็น อันนี้เนาะ เป็นการใช้ชีวิตเนาะ ก็เลย อั่น ไปเรื่อยๆจั่งซี้ละเฮ็ดไปซะก่อนพี่น้อง <laughs> เฮ็ดไปซะก่อนตามความเป็นอยู่เรา สาวสว่างคนอีสานเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนเก่าเช่นเดิม ฝากกดติดตามเด้อ การกระทำวาจาคำพูดอันใดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เข้ามาให้กำลังใจ อั่น คุณยายประมูลกับสาวสว่างคนอีสานนี่ละ กดติดตาม ผู้กดติดตามแล้ว สาวสว่างก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ มาเห็นสาวสว่างก็กดให้แน่เด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้กะสวัสดีจ้า